ครอบครัวฉัตรบริรักษ์รวมตัวมื้อเย็นสุดอบอุ่น พี่ชายทั้งสามบอยหน่องภัทรโชว์ร้องเพลงจนน้องวันใหม่ถึงกับหลุดปาก เพราะนะ เพราะอะไรถึงร้อง เรียกเสียงหัวเราะลั่น หลังจากลูกๆบ้านฉัตรบริรักษ์รวมตัวกันไปทำบุญปล่อยปู พร้อมพกรูปคุณแม่งามทิพย์ไปทำบุญด้วยกัน ล่าสุดเฮียบอยเฮียหน่องเฮียภัทรรวมตัวพาน้องสาวน้องวันใหม่ทานข้าวเย็นพร้อมหน้าพร้อมตา ความพิเศษมื้อนี้ไม่ได้อยู่แค่เมนูโปรดของแต่ละคน แต่เป็นโมเมนต์ร้องเพลงหลังจบมื้ออาหาร ที่พี่ชายทั้งสามขอโชว์เสียงผิดบ้างถูกบ้างทำนองหลุดจังหวะหล่น เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ซึ่งน้องวันใหม่ถึงกับส่ายหน้าก่อนจะแซวเฮียทั้งสามเบาๆว่า เพราะนะ เพราะอะไรถึงร้อง เรียกเสียงหัวเราะลั่น ถึงคุณแม่งามทิพย์ไม่อยู่แล้ว แต่ความรักความฮาและความเป็นพี่น้องของบ้านนี้ยังกลมเกลียวกันแน่นแฟ้นเสมอ แฟนคลับที่ได้เห็นคลิปนี้ต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า อดทนหน่อยนะวันใหม่อีกไม่นานพี่ๆก็โตแล้ว
โอ้โห
ข้าเป็นคนรวบรวมทุกคนพาไปกินข้าว
แล้วพี่หน่องพาไปกินข้าวเหรอคะ
ให้บอยชวนไม่ใช่เหรอ
มา เฮ้ย ข้า
ให้บอยชวนข้าก่อน
ข้าชวนเฮบอย
ไม่ให้บอยชวน
ใครชวนนะคะ
ให้บอย
ไปไปลงไป
เหรอ โอ้ยลงไปเลยอะ โอ้โห
ขึ้นแก๊ปไป
บอกนะคนขับขับดีๆหน่อยค่ะพูดงี้
ขับซิ่งๆนะ
โอ้โห นี่ เอาเสื้อเอาเสื้อเข้าได้อีกนะ อาจจะ วัยรุ่น นี่
ยังไง
อันนี้คือเฮียหน่องพาเรามาเลี้ยงข้าวเหรอ
พามา
ว้า ว
ไม่ไม่ใช่วันใหม่ที่มันเก้าอี้ใครเก้าอี้ข้าคุณต้องคุณจะมือมาวางไงแล้วจะมาโอ๊ยไอ ไหนโอ๊ย เก่งดังมาก
โอ้ยหล่อจังเลยอ่ะทำไมหล่อจังเลยอ่ะโอ้ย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 
เอาเฮ้ยขึ้นโต๊ะแล้วเนี่ย เด็กโฮสเด็กโฮส
เหรอ
เด็กโฮส
เด็กโฮสเหรอ
อะไรเนี่ยเฮ้ยเสื้ออะไรอ่ะน่ารักจัง
ดูนะดูหน้าน้องสาว
ตักข้าวได้เลยนะยังไม่ได้ตักเลย
พี่ว่าอะไรนะเอาใหม่ไม่อยากนั่งอะไรกับเฮนองนะ
ใคร
ไม่อยากนั่งรถอ่ะ
เฮ้ย
ใครพามา ใครขับรถ น้ำมันใคร
น้ำมัน
ค่ะ
น้ำมันคุณเหรอ
ขากลับขึ้นแก๊ป
แซ่บแซ่บ
อิ่ม
อันนี้น้องบอกว่าสั่งให้เลยคอมเมนต์ พี่บอยไม่ต้องอุ้ยกินไม่ได้พี่บอยไม่กินเนื้อ
กิน พอแล้ว
ครับตัวเองกดไป
ไม่
ข้างล่างกินได้ปะ
ได้ แม่ครัว
อะไรนะ จุ่มอะไร เธอ follow เหรอ เธอ follow อะไร
ไม่มีนะคะ
ทำงานอะไร
พี่น้อง
นางใครนะ
แซ่บๆเรากินเราได้ทำการกินเนื้อหมดไปแล้วหนึ่งตัว เหลือเยอะมาก
อ๋อ
หั่นตรงนี้รสชิ้นใหญ่นี่ไข่มากับ กี้นะคะ
ขอบคุณครับ
เป็นเชฟที่ไหนคะเป็นเชฟปรุงปรุงค่ะ
เอาไปเพิ่มหรือว่าเป็นลูกเพื่อเพื่อ
โอเค ฉันคิดถึงไม่ไหว
เก็บเสียงเก็บเสียงเลยนะเก็บเสียง
แต่จะแกล้ง ให้ใจ
ฉันตอบออกไปว่าทางนี้
โอเค
ไม่โอเค
ไม่มีเนื้อที่ถูกต้องเลย
คนแบบเป็นไงพี่เปียวเป็นไง
ดีไหม
หยุดเถอะ
ฮะ
ร้องได้มันจะหยุดเถอะ
ลองได้แต่หยุดเถอะ
ลองได้เลย
ไม่ยังอุตส่าห์ชมนะ
เฮียร้องเพลงเป็นไงบ้าง
พอน้องจะพอได้ถึงร้อง
ร้องอะไรถึงร้องเหรอ ร้องอะไรร้องอะไรถึงร้อง
อ่ะคุณอ่ะลองให้พี่บอยร้องเนี่ย
Go มาหรือเปล่าที่อยู่ตรงนั้นเศร้ามากหรือเปล่าที่อยู่ลำพังโปรดระบายฉันพร้อมรับฟังเรื่องทุกๆอย่างที่อยู่ข้างใน
อยากกินมากมากอยากกินมากมาก
กินอะไร
อยากกินมากมาก
กินอะไร
ได้แต่กด
อะไรอะไร
เงามากหรือเปล่าที่อยู่ตรงนั้นเศร้ามากหรือเปล่าที่อยู่ลำพังโปรดระบายพร้อมรับฟังเรื่องทุกๆงานที่อยู่ข้างใน
อยากกินมากมากอยากกินมากมาก
กินอะไร
อยากกินมากมาก
กินอะไร
ได้แต่กด กลับไป และบอกพี่เขาไว้ว่าไป โอเคชาบู
ไม่โอเคเลย
โอเคนะโอเคชาบูนะ โอเคชาบูจริงเหรอ
โอเคโอเคไปชาบู
โอเคชาบูนะ
โอเค
โอเคชา อยากกินโอเคชาบู
เฮียร้องเพลงเป็นไงบ้าง
พอแล้วแต่พอได้ถึงร้องเพลง
เพราะอะไรถึงร้องก่อน